ต้องขอบคุณแม่จริงๆนะครับที่ วันนี้เลี้ยงดูผมมาดีจริงๆเป็นแรงบันดาลใจเป็นคนคอยผลักดัน หันกลับไปเนี่ยหลายๆครั้งที่ไม่เจอใครแต่ผมจะเจอแม่อยู่ตรงนั้นเสมอนะครับ
ที่พอเขาเกิดมาผมแอบถามนิดนึงตอนแม่อายุเท่าไหร่
ค่ะ ตอนนั้นอายุ26ค่ะ12ชั่วโมงที่ปวดท้องโอ้โหทรมาน <laughs> ปวดมาก มันปวดเหมือนแบบเอวจะขาดมันเหมือนครึ่งตัวเราจะหายไป พอปวดจนแบบอีกนิดนึงเราจะตายแล้วมันก็หายไปเลยพอตี 5:42ก็คลอดคุณพ่อ พอเห็นตูดดำๆโอ้ยนอนหายปวดหายเจ็บนอนยิ้มเลยทีนี้ว่าได้ลูกผู้ชายสมใจแล้ว พอ3 เดือนแม่ก็กลับไปทำงานก่อสร้างเหมือนเดิมก็ให้ยายเขาเลี้ยงคุณพ่อแม่ก็ไปทำงานการศึกษาเราก็ไม่มีความรู้ก็ไม่มีก็ต้องใช้แรงงานยกปูนยกทรายอะไรทั่วไปช่วยเขาทำทุกอย่างเพราะเราเป็นจับกังไงคะ
ภาพที่ผมเห็นจน ชินตาเลยนะครับก็คือเห็นแม่เนี่ยทำงานกลางแดดร้อนจัดเลยเห็นเหงื่อแม่ไหล เห็นอย่างเงี้ยซ้ำๆทุกวันเขาโยนเงินให้แม่ โยนให้เหมือนกับว่า150 บาทมันไม่มีค่า150 บาทสำหรับ ชีวิตเราเนี่ย มันก็มีค่าแล้วมันก็ แปลว่าเรายังสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ ไปอีกวันหนึ่ง
จนเขารู้เรื่องแล้วก็พาไปซื้อกับข้าวกับข้าวก็อยู่ในวัดก็พาไปใส่บาตรไปไหว้พระแล้วถึงจะพาไปกินข้าวแล้วก็ซื้อกับข้าวเลยกลายเป็นปลูกฝังมาเลยก็ดีค่ะที่ลูกมาทางนี้เราก็ ช่วยกันทำบุญไปเรื่อยๆ
ผมเองก็มีความเชื่อครับว่าถ้าเกิดจะเป็นการทดแทนบุญคุณของแม่ให้ได้แบบเต็มที่เต็มกำลังจริงๆในฐานะของการจะเป็นลูกที่ดีเนี่ยต้องทำให้แม่เนี่ย คิดให้ถูกเห็นถูกทำถูกเพื่อให้แม่ มีบุญมีบารมี ในท้ายที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งแม่และผมเนี่ยก็จะ ไป สู่ปลายทางก็คือที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ทั้งปวงได้ ด้วยกันนั่นเองครับ ก็ถ้าชาติหน้ามีจริงนะครับผมก็อยากจะขอมาเกิดเป็นลูกแม่ ไปทุกภพทุกชาติเลย
อยากบอกรักอะไรบ้างไหม
โอ้รักไม่ต้องพูดถึงเลย ชีวิตแลกชีวิตแล้วกันน่ะ <laughs> แม่สามารถแลกชีวิตให้เขาได้
ถ้าบอกว่ารักแม่แค่ไหนอยากพูดอะไรครับ
ก็รักยิ่งกว่าชีวิตของตัวผมเอง